สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องหนีเมียเที่ยว ไม่ได้เจอกันมานานเลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว ภารกิจรัดตัว ตอนนี้เรามาเปิดคลิปกันที่ปตท.ชัยยา ตอนนี้เวลา 5 ทุ่มนะครับ มาเปิดคลิปกันดึกเลย วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวแล้วกัน จากที่ไม่ได้ไปไหนกันมานานนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.ชัยยา ผมออกจากบ้านนครศรีธรรมราชมาประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะ วันนี้มารถยนต์พาครอบครัวมาเที่ยว วันนี้หนีไม่พ้นมันตามมาด้วย <laughs> ก็วันนี้เราจะพาครอบครัวไปเที่ยวภาคเหนือกันนะ ตอนนี้ก็จอดแวะพักคนนิดนึง เราจะพาครอบครัวไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายกันนะฮะ ก็ปกติแล้วเนี่ยผมจะไปเชียงใหม่ไปภาคเหนือบ่อยนะ ไม่ใช่ไปเชียงใหม่หรอก ส่วนใหญ่ไปภาคเหนือบ่อย ไปทุกจังหวัดแหละ จะมีเพื่อนๆชอบถามว่าผมเนี่ยใช้เส้นทางไหนเวลาเดินทางจากภาคใต้ขึ้นไปภาคเหนือ แล้ววันนี้ก็เลยมีโอกาสนะ ก็คือ EP นี้ก็เลยเรามารีวิวเส้นทางให้ฟังนะว่าผมใช้เส้นทางไหนที่วิ่งจากภาคใต้ขึ้นไปภาคเหนือ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าเส้นทางที่ผมวิ่งเนี่ยผมจะไม่ได้วิ่งตามแมป เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ภาคใต้นะเราปักเส้นทางไปภาคเหนืออย่างเช่นว่าเราไปปักไปเชียงใหม่อย่างเงี้ย แมปมันจะให้วิ่งผ่านเพชรบุรีไปพอไปถึงแยกวังมะนาวก็จะให้เลี้ยวขวา เพื่อจะวิ่งผ่านสมุทรสงคราม สมุทรสาคร แล้วก็เลี้ยวเส้นนั้นเนี่ยก็คือเส้นพระราม2นะ ผ่านสมุทรสงคราม สมุทรสาคร แล้วก็เลี้ยวเข้ากาญจนาสาย9ไปออกบางบัวทอง ซึ่งสมุทรสาครเนี่ยทำถนน กี่ปีก็ไม่เสร็จแล้วก็มีเหตุบ่อยอย่างที่เป็นข่าวบ่อยๆแล้วก็บางช่วงเวลาเนี่ยทั้งเส้นสมุทรสาครสมุทรสงครามนั้นติดยับเลยนะครับผมปกติแล้วผมจะวิ่งเส้นอื่นนะเดี๋ยวยังไม่บอกก่อนว่าไปเส้นไหนนะให้ติดตามดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะ insert map มาให้ดูเป็นช่วงๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยังมืดอยู่นะตอนนี้ ประมาณ5 ทุ่มผมก็ขับไปเรื่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยว ถึงทางแยกทางไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะให้ส่วนใหญ่ให้ดูกลางวันเป็นส่วนใหญ่แล้วกันนะเดี๋ยวขอตัวเดินทางต่อก่อนนะเจอกันระหว่างทางครับ ตอนนี้เที่ยงคืน40อยู่ปตท. ชุมพรครับ380กิโลจากบ้านแวะมันทุกปั๊ม เดี๋ยวพาไปดูผู้โดยสารของเรา ผู้โดยสารเรางีบหมดแล้ว สภาพในรถ
เดี๋ยวผมจะให้ดูแมปนะครับ วันนั้นที่เราเปิดคลิปกันช่วงแรกเนี่ยจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับเป็นปตท.เลยชัยยาไปนิดนึงนะครับแล้วช่วงแรกเนี่ยเราก็จะขับปกติเหมือนวิ่งขึ้นกรุงเทพปกติเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู ถ้าเราปัก คือจุดหมายแรกที่ภาคเหนือของเราเนี่ยอยู่ที่พะเยานะครับอยู่ที่พะเยานี่เส้นทางนะครับถ้าเกิดที่เราปักแมป GPS ก็อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยพอมาถึงแยก วังมะนาวตรงเนี้ย แมปจะให้เราเลี้ยวขวาผ่านสมุทรสงครามสมุทรสาครเข้า มาเลี้ยวซ้ายเข้าสายกาญจนาไปออกบางบัวทองซึ่งตรงเนี้ยมันเฉียดกรุงเทพมากเลยนะครับบางช่วงเวลาเนี่ยมันจะติดยับเลยแหละแล้วสมุทรสาครนี่ พระรามสองก็ สร้างถนนอยู่ประจำนะครับ ตรงนี้แหละ บริเวณนี้ผมจะฝืนแมป นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู มาดูด้านนี้ของจอตอนนี้เนี่ยระยะทางเนี่ยก็คือจากบ้านผมนะครับ 1,469 กิโลนะครับเดี๋ยวผมจะลากเส้นทางอื่นให้ดูนะ ผมจะลากมาเส้นสุพรรณบุรี นะครับ เดี๋ยวนะ นี่คือเส้นทางที่ผมใช้นะครับวิ่ง เข้าสุพรรณบุรี 1,461 กิโลเมื่อกี้69ใช่ไหม ใกล้กว่านิดนึงนะครับ แต่ระยะทางเนี่ยผมบอกเลยว่า ไอห่างกันไม่ถึง10 โลเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นก็คือเส้นสุพรรณเนี่ย ไม่ค่อยมีรถนะครับมันจะวิ่งสะดวกกว่า ก็เราจะวิ่งผ่านสุพรรณบุรีเส้นนี้นะครับ เข้าไปถึงชัยนาทเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตลอดนะ แล้วผมเตือนอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าสายสุพรรณเนี่ยเห็นนะครับถนนเจอกันยิบยับยิบยับเลยเนี่ย ถ้าเกิดแมปให้ไปซอยเล็กๆอ่ะ มันมีซอยต่อถึงกันหมดเลยพยายามวิ่งสายหลักดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่จุดแรกนะ จุดแรกตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าเราวิ่งผ่านมาตรงนี้นะครับก็คือเส้นพระราม2เราก็ไม่เลี้ยว เราก็วิ่งผ่านไปเลยนะครับปกติ แล้วก็วิ่งผ่าน ราชบุรีนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สามแยกวังมะนาวแล้วนะครับ ปกติถ้าเกิดใช้แมปนำทางมา เดี๋ยวเราจะต้องเลียบซ้ายแล้วก็ขึ้นสะพานยกระดับไปทางขวาเพื่อวิ่งผ่านสมุทรสาครและสมุทรสงคราม แต่ตรงนี้เราจะฝืนแมปนะครับ ผมจะวิ่งตรงไปทางราชบุรีเดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะ ถนนก็จัดว่าดีนะ ผมว่าวิ่งสบายกว่าพระราม2อีก พอเลี้ยวเข้าเส้นราชบุรีมาเราก็ตรงยาวๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวพอถึงทางแยกที่จะต้องเลี้ยวอีกทีเดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ่ายเป็นระยะระยะเดี๋ยวค่อยไป ตอนนี้เราก็เลยตัวเมืองราชบุรีมาแล้ว ราชบุรีอยู่ข้างหลังเรา
เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้เราก็ต้องมุ่งหน้านครปฐมนะฮะ หลังจากนครปฐมเนี่ย เราก็จะมุ่งหน้าไปจังหวัดสุพรรณบุรี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูป้ายสุพรรณบุรีนะฮะมันจะมีทางแยกที่ว่าสุพรรณบุรีต้องเลี้ยวซ้าย เจอป้ายสุพรรณเมื่อไหร่ก็เลี้ยวซ้ายตรงนั้นนะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงตัวเมืองนครปฐมแล้วครับ เห็นสังเกตป้ายด้านบนจะเริ่มเห็นป้ายสุพรรณบุรีแล้ว เราจะต้องไปทางสุพรรณบุรีนะครับ สายนี้จะวิ่งผ่านราชบุรี นครปฐมแล้วก็ไปสุพรรณบุรี
ทีนี้มันก็อยู่ที่นครปฐมนะครับเป็นจุดเลี้ยวแรกเดี๋ยวเรามาดูที่จังหวัดนครปฐมกัน เมื่อถึงจังหวัดนครปฐมตรงนี้นะครับเราจะต้องเลี้ยวซ้าย2 ครั้งนะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วไปเลี้ยวตรงนี้ครั้งหนึ่ง เลี้ยวซ้าย2 ครั้ง เดี๋ยวไปดูในคลิปวิดีโอกันนะ
เราก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้า เข้าสู่ถนนหมายเลข 321
900 เมตร วิ่งตรงต่อไปบนถนนหมายเลข 3524
ทำไมเมื่อกี้มันเขียนว่า321แต่ GPS มันบอก3524หรือว่าป้าดูป้ายผิด
วิ่งตรงต่อไปบนถนนหมายเลข 3524 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3524 อีก 1 กิโลเมตร
เดี๋ยวข้างหน้าเราต้องเลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งรอบนะครับ เห็นไหมเป็นป้ายสุพรรณบุรีเลี้ยวซ้าย จะวิ่งผ่านอำเภอกำแพงแสนไป
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายที่สามแยกตรงนี้ เดี๋ยวผมก็ insert map ให้ดูนะ ว่ามันเป็นตำแหน่งไหนในแผนที่
ขับต่อไปอีก 45 กิโลเมตร
ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข321ก็เราวิ่งตรงเกาะ321ไปเรื่อยๆก็จะถึงจังหวัดสุพรรณบุรีเลย ถนนเส้นนี้จะเข้าผ่ากลางเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเลย เนี่ยถนนสายนี้ผมว่าขับสบายนะรถไม่เยอะ แต่ข้อเสียคือเป็นคอนกรีตทั้งสายนะ แต่ที่จริงจังหวัดสุพรรณบุรียังเป็นจังหวัดที่ถนนแทบจะคอนกรีตทั้งจังหวัดเลย แต่ผมว่าคอนกรีตเขาเรียบนะ ถ้าเทียบกับคอนกรีตแถวบ้านผมนี่ที่นี่เรียบมาก เดี๋ยวเราใกล้จะถึงจุดที่เราต้องเลี้ยวแล้ว
หลังจากเราเลี้ยวซ้าย2ครั้งเราก็วิ่งตรงยาวๆนะครับ แยกที่จะต้องเจออีกแยกหนึ่ง ก็คือตรงนี้นะครับ จากนครปฐมมา ก็จะมาเจอแยกนี้อีกแยกหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะจะเป็นไฟแดงเป็นสามแยกไฟแดงเราจะต้องเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวให้ดูในคลิปวิดีโอ
เราวิ่ง321มาตลอดจากนครปฐมนะฮะสามแยกข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเลี้ยวขวาแล้วไปทางสุพรรณบุรี แต่ที่จริงเลี้ยวขวาก็ยังเป็นถนนหมายเลขเดิมนะเป็นถนน321ตลอดเลย เราเลี้ยวขวามาแล้วตรงนี้ก็ยังเป็น321นะเราเกาะ321ไปตลอดก็จะเข้าถึงตัวเมืองสุพรรณบุรีเลย พอเราขับมาถึงวงเวียนตรงนี้เราก็ต้องเลี้ยวขวานะครับ ตรงนี้จะเป็นวงเวียนบรรหารแจ่มใส แต่ไม่ใช่หอคอยนะหอคอยอยู่อีกที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นวงเวียนบรรหารแจ่มใสถ้าผมเข้าใจไม่ผิดตรงนี้น่าจะเป็นอำเภออู่ทอง หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นอำเภออู่ทองเห็นแล้วนั่นขวาเขียนอยู่ว่าอู่ทอง
เลี้ยวขวามานิดนึง หลังจากเราเลี้ยวขวามาแล้วนิดนึงนะครับมันก็มาเจออำเภออู่ทอง เราจะต้องเลี้ยวขวา ที่ อย่างที่ผมบอกครับหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสนะครับวงเวียนบรรหารแจ่มใส เลี้ยวตรงนี้ครั้งหนึ่ง
แล้วก็เลี้ยวขวาที่วงเวียนเลยครับ
ออกจากวงเวียน
ที่จริงถึงเลี้ยวขวามาแล้วมันก็เป็นถนน 321อีกเหมือนที่ผมบอกอ่ะ321เส้นนี้ยาวเข้าตัวเมืองสุพรรณบุรีเลยฮะ
ขับต่อไป 9 กิโลเมตร
ตอนนี้เราก็มาแวะพักที่ปั๊มน้ำมันก่อนนะฮะเราใกล้จะถึงจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วใช่ไหม คนนี้ชื่ออะไรคะรายงานตัวหน่อย
ชื่อเอวาค่ะ
เอวาตื่นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อคืนหลับปุ๋ยเลย นะเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อแล้วเราแวะพักแป๊บหนึ่ง
จะมาเลี้ยวอีกทีหนึ่งตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลากนี่หน่อย จะมาเลี้ยวอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น เลี้ยวเข้าถนนเลี่ยงเมืองตามในคลิปวิดีโอนะครับเลี้ยวเข้าถนนเลี่ยงเมืองมา
ใช้ทางลาดไปชัยนา
ตรงนี้จะเป็นเส้นเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรี ตอนนี้เราต้องเริ่มดูป้ายชัยนาทแล้ว ถ้าเราตรงเข้าไปอีกไม่กี่โลก็เข้าตัวเมืองสุพรรณบุรีแล้ว ตอนนี้เราจะเลี้ยวเข้าเลี่ยงเมืองนะครับ
ทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดเป็นชัยนาท
ถนนเส้นนี้จะเป็นวงกลมรอบเมืองเลย รอบตัวเมืองสุพรรณบุรี แต่ผมไม่ค่อยชอบเข้าไปในตัวเมือง เลยวิ่งเลี่ยงเมืองดีกว่า
5 นาทีตัดเข้าสู่ถนน
เส้นนี้ก็จะเป็นเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีนะครับ หมายเลขเท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะ357ครับ ตอนนี้เราก็ต้อง ดูป้าย จังหวัดชัยนาทแล้ว นี่คือข้อดีที่ผมชอบมาทางจังหวัดสุพรรณบุรีนะไม่มีรถเลย ถ้าเราวิ่งเข้าทางพระราม2กาญจนาภิเษกแล้วไปออกบางบัวทองมันไม่ใช่อย่างนี้ รถเยอะบางช่วงเวลานี่คือติดยับเลยเพราะมันจะเข้าไปเฉียดกรุงเทพมากนะ สุพรรณบุรีมากี่ทีก็แบบเนี้ย วิ่งสบาย แต่ก็ไม่ได้หมายถึงไม่มีรถนะบางช่วงก็มีเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เคยรถติดอ่ะ ด้านหน้านี้ถึงทางแยกที่เราจะต้องเลี้ยวออกจากถนนเลี่ยงเมืองแล้วครับ แล้วก็ดูป้ายชัยนาทเห็นไหม ไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่า ย้อนแสงมากเลย
ทางคู่ขนานถนนบาง
แล้วผมก็จะวิ่งสายเลี่ยงเมืองมา นี่คือตรงนี้คือตัวเมืองสุพรรณบุรีนะ เราจะวิ่งสายเลี่ยงเมืองมา แล้วก็มาลงจากสายเลี่ยงเมือง ตรงนี้ ตามในคลิปวิดีโอ
แล้วก็เลี้ยวไปทางจังหวัดชัยนาทเห็นไหม
ทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปทางคู่ขนานถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีแล้วเลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี ซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีแล้วเลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข340
ตอนนี้จังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ด้านหลังเราแล้วนะตัวเมือง ต่อไปเราจะมุ่งหน้าไปจังหวัดชัยนาท แต่เราจะไม่ไปในวันนี้นะครับ เพราะผมขับรถมาทั้งคืนแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เราจะพัก
หมายเลข
ในจังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละ เดี๋ยวเราจะถนนสายนี้มันจะมีที่เที่ยวอยู่นะเดี๋ยวเราจะไปแวะ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นตลาดสามชุก แล้วก็จะพาครอบครัวไป พักที่บึงฉวากนะเดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะ
จากนั้นเนี่ยผมก็จะวิ่งยาว มาหยุดแวะพักที่ ตลาดสามชุกนะตรงนี้ ที่ตลาดสามชุกก็คืออย่างที่ผมบอกอ๋อไม่ใช่ดิไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้เรามาจอดรถแล้วก็เดินเข้าไป นะเดินกลับออกมา ซื้อลูกชิ้นยักษ์นิดนึง
เนี่ยสี่แยกตรงนี้ครับเป็น อำเภอสามชุกเข้าตลาดนี้เราจะเลี้ยวซ้ายไปก็ได้มันจะมีลานจอดรถด้านในแต่ว่าผมจอดด้านนอกแล้วผมตรงไป ตรงเลยสี่แยกไปนิดนึง แล้วก็จอดแถวแถวสะพานลอยข้างหน้า เพราะผมขี้เกียจเข้าไปจอดในลานจอดรถอีกเพราะเดี๋ยวเราตรงไปบึงฉวากด้านนู้น นี่เราก็หาที่จอดแถวแถวนี้แล้วเดี๋ยวเราก็เดินลงไป
53 นาทีเหรอ อีก53 นาทีถึงจะถึงตลาดอ่ะ
นี่ถึงแล้วค่ะ
เอ้าแล้วทำไมมันเขียนว่า53 นาที นะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในตลาดสามชุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ หนาวไหม
หนาวค่ะ
เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
ลืมไปว่าใช้ไมค์อยู่เอาใหม่ หนาวไหมวะ
หนาวมากเลยค่ะ มีบางที่ไม่
โหนี่ในตลาดตอนนี้ที่วันนี้คือวันที่ 23 ธันวาคมนะในตลาดอากาศหนาวมากเลยนะ 21 องศา ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมาด้วย สถานีต่อไปบึงฉวากครับ ถนนสายนี้นะครับออกจากสุพรรณมาเนี่ยตรงไปเรื่อยๆมันก็จะเข้า ชัยนาท แล้วก็จะไปโผล่สายเอเชีย ที่มาจาก กรุงเทพสายหลักที่วิ่งทางอยุธยาทางอุทัยธานีอยุธยาอ่างทองมาจะไปบรรจบก่อนเข้านครสวรรค์ ซึ่งไม่ไหวแล้วนะเพราะเราขับรถกันมาคืนหนึ่งคืนนี้ขอพักที่บึงฉวากก่อนให้เด็กได้เที่ยวด้วย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเดินทางกันต่อนะ
หลังจากออกจากสามชุกนะครับ วันนั้นเนี่ยผมก็ขับรถมา เลยสามชุกมานิดนึง มาสิ้นสุดตรงนี้แล้วเรามาพักที่บึงฉวากนะครับ คืนนั้นเรามาพักที่บึงฉวาก ใช่ เอวาจำได้บ้างเปล่าว่าเคยมา แต่ว่าจำไม่ได้เลย
ขอดูสถานที่ก่อนนะนี่
อันที่จริงผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะรีวิวเส้นทางตั้งแต่เริ่มนะครับ แต่ว่าไหนๆเราก็เปิดคลิปมา EP แรกด้วยการรีวิวเส้นทางแล้ว EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะรีวิวเส้นทางทั้งหมดเลยแล้วกันนะในช่องนี้นะ ส่วนบรรยากาศที่ท่องเที่ยวหรือไปเดินเล่นเนี่ยไปดูช่องเอวาแซบซีดนะครับ เราจะแยกทำงานกัน มันก็เป็นข้อดีเพื่อนๆที่ไม่เคยไปเที่ยวภาคเหนือเที่ยวบนดอยจะได้เห็นว่าเส้นทางบนดอยบนภูเขาจะเป็นยังไงนะครับฝากติดตามเราทั้ง2ช่องด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ